ทุกคนนะครับที่ทราบข่าวนะครับการเสียชีวิตลงของคุณอภิชัยสุพนัทหรือปุ๊กลุ๊กเพชรบึงกุยนะครับก็ได้แสดงความรู้สึกนะครับโดยการวางหรีดเพื่อคารวะศพและไว้อาลัยให้กับคุณปุ๊กลุ๊กหรือคุณอภิชัยสุพนัทเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับทุกคนก็เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้เป็นจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะส่งดวงวิญญาณของคุณอภิชัยสุพนัทหรือปุ๊กลุ๊กเพชรบึงกุยนะครับที่เรารู้จักดีนะครับเป็นศิลปินตลกที่เรียกเสียงฮือฮานะครับสร้างความบันเทิงสร้างบรรยากาศอย่างอัจฉริยะจริงๆนะครับในเรื่องของวาทศิลป์นะครับท่านก็สร้างความตรึงตราตรึงใจให้กับแฟนคลับนะครับเป็นจำนวนมากทั่วประเทศเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันที่ท่านจากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับในวันนี้นะครับก็มีบรรดาแฟนคลับมีบรรดาญาติมิตรนะครับท่านที่รู้จักมักคุ้นท่านที่รักและเคารพนะครับก็ได้ร่วมเดินทางมาเพื่อที่จะร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณอภิชัยสุพนัทไปสู่สุคติในสัมปรายภพนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมก็จะนำเข้าสู่พิธีการตามลำดับนะครับขอเวลาสักครู่หนึ่งก็ฝากไปยังคณะลูกหลานญาติพี่น้องช่วยดูแลในเรื่องเก้าอี้ที่นั่งนะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้นะครับถ้าท่านมีที่นั่งแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้เข้าสู่ที่นั่งที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมรับรองท่านไว้นะครับ
โอ้ยพระเอกคู่ขวัญพระเอกคู่ขวัญพระเอกคู่ขวัญอาจารย์ซ้อครับพระเอกออก <laughs> โอ้พระเอกเต้โอ้ย
แล้วสักครู่หนึ่งนะครับอีกสักครู่คงไม่นานเกินรอนะครับก็จะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการนะครับวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่ง
อ้าวได้ละคนเฮา ตื่นเช้ามาเห็นหน้าจังว่ายัง เวียนว่ายตายเกิด ผู้อยู่ก็สู้ต่อไป
จากท่านพระครูคัมภีร์ปัญญารัตน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอศรีสมเด็จที่ท่านให้ความเมตตากับทางเจ้าภาพนะครับ
ผู้ไป ก็ไปสบายแล้ว เท่านั้นตัว คน นอนอยู่บนบ่หูจักอีหยังได้บ่จักฮ้อนแดดบ่จักหยังเลยได้ฮ้อน
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนำคณะสงฆ์ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาในวันนี้ทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้นะครับและนอกจากนั้นทางเจ้าภาพนะครับยัง
นอน เสยสบายเลย พี่ล่ะผู้ยากก็คือผู้อยู่พี่ล่ะบาดนี่ ใส่หนี้ใส่สินกันต่อไป นี่ก็เฮ็ดเองดอกว่านี่ก็ดี
ได้ รับเกียรติอย่างสูงนะครับ
เอาสู้ต่อไปเฮา
จากท่านผู้ใหญ่มานะชัยนามวงศาหัวหน้าผู้บริหารคณะหมอลำเพชรลำเพลินนะครับที่ให้เกียรติ
นางล่ำเกิดรถละนางล่ำทั้งนั้น โอนลูกสาวลูกชายมาเบิดแล้วสวัสดีค่ะ
และก็ให้ความอนุเคราะห์กับทางเจ้าภาพ
สวัสดีค่ะลูกสาวลูกชายไพลินน้อยก็มา
เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในวันนี้นะครับท ทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้นะครับเนื่องจากว่าท่านผู้ใหญ่มานะชัยนามวงศานั้นเปรียบเสมือนผู้สร้างท่านหนึ่งนะครับ
ทีมงาน พระเอกโตย ใส่ตาเหลือบยาบๆว่าแม่นนั่น
บ่เป็นหยังได้ใส่
ที่ ให้
ญาติเขาเห็นน้ำตา
ความสำเร็จนะครับให้ความสำเร็จให้กับคุณ
โอ้ ว่ามันบ่ได้นอนตาแดง
อภิชัยสุพนัทนะครับหรือปุ๊กลุกเพชรบึงกุลคุณแม่ปุ๊กลุกอสมนั่นแหละนะครับ
แล้วบ่ให้เศร้านะงานนี่แล้วบ่ให้เศร้า
ก็
ผู้ใดเนี่ย
ท่านก็ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในวัน
น้องสาวคู่อันปุกลูก
เตี้ย
เออเพื่อสู้กับสู้แล้ว
นี้ ทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณ
โอ้ยผู้ใดล่ะเสด็จ
สู้กับสู้ปุกลูกวิ่งกับวิ่งปุกลูก
ท่านเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้นะครับ
เดี๋ยว
ฮะ
วิกจะได้มายาวแต่ล่ามมาจนหอดไปเลยวิกไหม
เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับได้เข้าสู่ที่นั่งที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมรับรองไว้เลย
อัน ข้างล่างกับไส้มิกมานอนน่ะนอนเนาะมองนี่ไหม
กับพยายามให้หลายครั้งนะครับอากาศค่อน
ก็ยังมามันโผล่มาหอดข้างล่างเลย
เดี๋ยวเราก็ไปน้ำปุกลูก
ข้างร้อนเพราะฉะนั้นดูแลเรื่องน้ำดื่มนะครับ
เป็นเพราะไอ้ เดี๋ยวเราก็ไป
เป้าบาปผู้ไอ้เนาะ
ให้กับท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมา ร่วมพิธีในวันนี้นะครับก็ดูแลให้ทั่วถึงนะครับช่วยกัน
เอา ผู้อยู่ก็สู้ต่อไป ผู้ไปก็ไปสบาย
นะครับเนื่องจากว่าอากาศค่อนข้างร้อน
หมู่เฮากันลำบากต่อไปใส่หนี้ใส่สิน
นะครับก็ สิ่งที่
จักแม่นหยังแน่กองเทียบอยู่
ทางคณะเจ้าภาพนะครับที่กล่าวขอบคุณท่านนะครับในวันนี้ก็เป็นน้ำดื่มเย็นๆนะครับช่วยดูแลด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังนะครับพี่น้องกำลังทำพิธีทางศาสนาเฮาก่อนสิ
ครับ
เอา
ก็คงจะพร้อมนะครับ
ร่างของน้องปุ๊กลุกนะครับ ขึ้นสู่เมรุ
ทุกอย่างก็คงจะพร้อมนะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง
ในลำดับนี้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าประกอบพิธีล้างหน้าศพให้กับผู้วายชนกราบนิมนต์ครับ
ทางพิธีทางศาสนา นะครับ พี่น้องก็มาหลาย นะครับ เมิดฟ้ามัวดินมาเอา เบิดห่วงเบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยละปุ๊กลุกเอ้ยบาดนี้ ปุ่นพ่อใหญ่หวังก็มาปุ่น
นี่น่ะก่อนล่ำกับสีมาล่ำทรง
เธอสิล่ำติ
เมียน้ำตาไหลอาบแก้มไห้ลลงมาหอดแขวว่องหมดเลย
โอ โอ้
เพื่อเบิ้งตะกอนขึ้นหัวไปละ
โอ้ย ผู้ใดแต่ง
แต่งเองไงแล้ว
โอ้ยเอารถเฮ็ดเอารถกัน
กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับประกอบพิธีล้างหน้าศพให้กับผู้วายชนนะครับ
โอ้ยรูปที่ถ่ายด้วยเมื่อกี้
ต่อจากพระคุณเจ้าก็จะเป็นคณะลูกหลานญาติพี่น้อง
ไม่ได้เลย มันมัวเดี๋ยวพ่อถ่ายใหม่
ท่านผู้มีเกียรติที่ ก็มักนิยมใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าศพให้กับผู้วายชนนะครับการใช้น้ำมะพร้าวก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าน้ำมะพร้าวนั้นเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์
นี่เสร็จละสามสาว เอาถ่ายรูปก่อนลูก หนึ่งสอง สามสาว
ผู้ที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานต้องชำระจิตใจให้สะอาดด้วยน้ำทิพย์จากพระธรรมเพราะฉะนั้นจึงนิยมใช้น้ำมะพร้าวนะครับแต่เนื่องจากว่าในสภาวะปัจจุบันนั้น
ลูกสาวทั้งสาม คู่แฝดเอ้าลูกสาว ลูกสาวยังมันก็ตาเหลื่อมอย่างนั้นน่ะ ว่าลูกสาวทั้งสามนั่นตาเหลื่อมไหม กล้องทางนี้พ่อกล้องสวยนะฝั่งนี้นะ
มะพร้าวค่อนข้างที่จะหายากนะครับกว่าจะปลูกได้แล้วก็
เอาก็สวยผู้เดียว ก็สวยผู้เดียว
แต่ว่ากล้องฝั่งนั้นมันไม่สวยแต่ฝั่งนี้มันสวยไหม
ให้ผลผลิตมา มีน้ำ
วันนี้เรามาส่งวันนี้เรามาส่งแม่ปุ๊กคน
ฟังไหนฟังไหน
เพราะฉะนั้นในปัจจุบันก็อาจจะไม่นิยมให้ใช้น้ำหอม
สวยนะคะเราจะส่งแม่ปุ๊กไปขึ้นสวรรค์นะคะไปเป็น
แทนนะครับในการประกอบพิธี
นางฟ้านะคะ ห้ามโศกห้ามเศร้าเด้อค่ะต้องหายไปแล้ว
ล้างหน้าศพนะครับให้กับผู้วายชน
แล้วสั่งเสียไว้แต่ก่อนตายพุ่นล่ะ
ต่อจากพระคุณเจ้าเรียนเชิญคณะ
แล้วบ่ให้โศกให้เศร้า
พวกลูกสั่งไว้บ่ให้
ญาติพี่น้องลูก
แม่น
โศกให้เศร้า
หลาน
แม่นครับตั้งแต่เฮาอยู่นำกันพุ่นล่ะไอ้หลอยแล้วเว้าไว้ก็ได้
ท่านที่รู้จักมักคุ้นท่านที่รักและเคารพที่ร่วม
บ่ให้โศกให้เศร้า
แม่นธรรมดาละ
เดินทางมาในพิธีในวันนี้ได้ประกอบพิธีล้างหน้าศพให้กับผู้วายชนนะครับเรียนเชิญครับ
เด้อ งานกูนี่แม่ นกูตายจังยังนี่ก็สร้างบ่ให้โศกให้เศร้า
บ่ให้โศกให้เศร้าพวกลูกเพิ่นสั่งไว้
แม่น
เรียนเชิญเลยนะครับ
โอ้ ลูกสาวข่อยคือออร่าแต่ว่าลูกสาวข่อยว่า เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวมานี่ดู มานี่ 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 มาออร่าใส่กับลูกสาวดูนี่ ผู้ใดออร่ากว่ากันนี่ มีหมด ส้นสาย
หลบไปเลย
อะไรเนี่ย ดูชุดพี่ชนนะคะ อันนี้คือแบบฟีลแบบเจ้าสาว
เจ้าสาว
มาก
ทรงผมก็
นางฟ้า นางฟ้า
ทรงผมก็กล้วยหอมมา
เจ้าสาวงานเย็นเลย
อยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นร่างของคุณ
เอาเพิ่นนั่น
เอาไปเขา
รดน้ำศพแล้ว ไปแม่
ไปเขาแถวรดน้ำ
ไปรดน้ำศพไป
จากอีกนามหนึ่งนะครับ
ไปล้างหน้า
แม่
เอา
ของปุ๊กลุ๊ก ศิลปินตลกชื่อดัง
ถอดหัวแล้ว
นะครับ
ไปล้างหน้า
เพชรบ้านแพง
ไปล้างหน้า
เข้ามาสู่ลูกทุ่งหมอ
ควรไปล้างหน้าแล้ว เอาไปลูกไป
เพชรลำเพลินนะครับ จนท่านได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับ
ไปล้างหน้า ไปล้างหน้าพุ่น เอาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซะก่อนนะครับ
ไม่รู้ จะดับอยู่เฉยๆ เกิดมาเพื่อสิ่งใดไม่รู้เลย
เลขอายุ เลขอายุมาแล้ว
ทำอะไร แต่เขาต้องออกหมู่บ้านหมดก้อนหนึ่งเลย
บ่แม่นเลขอายุแม่ 40 แม่ เออ
อายุโตกับ
39 นำติ เอา
12 ล้านซะ 39
เอาสิติ
ฝาโลง 19 91 ค่ะ
เอาสองอันพอย่านได้หลายโพด เอานี่ เอาสามอันนี่ เอา เออ เอาเบิดโลด เอาซะเนาะ จักบาทนี่ เอาเบิด เอาเบิดนี่ล่ะ ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สามอันนี่ไหม หนึ่ง สอง สาม โอ้ นี่สองใบเตี่ย โอ้ เป็นสี่ใบ โอเคครับ เดี๋ยวโอนเงินให้เด้อ ผมบ่มีเงินสด เดี๋ยวผมโอนให้
ครับ ตอนนี้
พวกลูกเอ้ย ให้โชคอ้ายเด้ออีหล่า จักสองตัวท้ายก็ยังดี
ปุ๊กลุ๊กนะครับ เพชรบึง
ให้โชคอ้ายเด้ออีหล่าเด้อ เอา
ตลกชื่อดัง
โพดเพิ่นกำลังอันต่อแถวกัน
นะครับ สู่ลูกทุ่งหมอลำ
ต่อแถวกัน ล้างน้ำ ล้างหน้า
ก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ท่านที่รู้จักมักคุ้นนะครับ กับคุณอภิชัย สุพนัท ปุ๊กลุ๊ก
เดี๋ยวเบิ่งฝาโลงก่อนพี่น้อง
ครับ ได้ร่วมประกอบพิธีล้างหน้าศพให้กับผู้วายชนม์
ยังกันนะเนาะ
นี้เลยนะครับ
719 เลขฝาโลง 719 พี่น้องนะครับ อยู่ใต้ล่าง
สถานที่นะครับ โดยเฉพาะ
719
นะครับ
โอเค เห็นแล้ว
นี้นะครับ
เอาเถอะเพิ่นให้โชค แต่ว่านี่ก็ได้ละ เดี๋ยวไปเอา 719 อีกจักใบก่อนพุ่น
ไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณของคุณอภิชัย สุพนัทในวันนี้เป็นจำนวนมากจริงๆ นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านที่จะร่วมพิธี
ทางนี้กำลังสิเขียนกลอนลำ
เ
ขียนกลอนลำส่งดวงวิญญาณ สายชนกากลอนหนึ่งบ่ ผู้ไอ้กลอนหนึ่ง ผู้ละกลอน
แต่งสดๆ นะพี่น้อง
แต่ง สดเลย
สุพนัท
เอาผู้ละก่อนผู้ละก่อนแต่งสดๆถ่ายรูปนะ
คุณครูจันทิมาสุพนัทพี่ชายพี่สะใภ้พร้อมด้วยคณะลูกหลานญาติพี่น้อง
เออ
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้
ถ่ายรูปนะ หนึ่งสอง โอเค
นี่นะครับ
ว่าอย่างเราหมัก
มาเล่นต่ออีกก็ได้
และเมื่อทราบว่าคุณอภิชัยสุ
มาเล่นต่ออีกมาเล่นต่ออีก
ลมพัดเผาก็ได้ละ
พนัทปุ๊กลุกเพชรบึงกุยท่านเสียชีวิตลง ก็ได้มีลูกหลานญาติพี่น้องท่านที่รักและเคารพ
ตอนนี้กำลังล้างหน้านะครับ
ท่านที่มีความรักความศรัทธากับคุณอภิชัยสุพนัท
ล้างหน้าศพเป็นเทื่อสุดท้ายนะครับก็ให้พี่น้องป้องปาย
ได้ร่วมวางหลีดคารวะศพและไว้อาลัยเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน
เข้าไป เบิ่งหน้ากันเทื่อสุดท้ายนะครับ
ท่านเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยคุณพ่อทศพรคุณแม่ทิพรัตน์สุพนัทบิดาและมารดา
สำหรับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับอีพ่ออีแม่นะครับเข้าไปเบิ่งนำกัน นะครับ
คุณแม่ก้อนสุพนัทที่เป็นป้า คุณพ่อประดิษฐ์ คุณแม่หอมสุพนัท
โอ้ แดดหลาย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
คุณสุธิดา
เอา โอเค พี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี่เด้อครับเด้อ มาส่งน้องปุ๊กลุ๊กขึ้นสวรรค์นะครับพี่น้อง